สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของเรากันอีกแล้วเนาะ วันนี้ก็กลับมาพบกันในคลิป Speed Build นะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิป Speed Build มาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ ก็เลยได้มาทำการนะคะทำคลิป Speed Build บ้างอะไรบ้างให้จินตนาการนะคะ ได้มีการแล่นไหลสักนิดหนึ่ง <laughs> คือขาดจินตนาการไปค่อนข้างนิดหน่อยช่วงนี้ อาจจะเพราะว่าไม่ค่อยได้บริหารสมอง คือมันก็มีการฝ่อไปบ้าง แต่ว่าก็ได้กลับมาทำการทำคลิป Speed Build แล้ว ซึ่งบอกเลยว่าคลิป Speed Build ในวันนี้นี่เป็นอะไรที่สุดยอดมาก คือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเห็นบ้านหลังนี้และเห็นบ้านข้างๆนะคะ ทางด้านฝั่งซ้ายที่เป็นบ้านสีน้ำตาล คุณผู้ชมก็จะบอกว่าเฮ้ยทำไมหน้าตามันคล้ายๆกันจัง อันนั้นก็คือเป็นบ้านที่เราสร้างเหมือนกันเนาะ แล้วก็ลงเอาไว้นานแล้ว ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชื่อบ้านว่าอะไร แต่ถ้าไม่ลืมก็จะลิงก์เอาไว้ให้คุณผู้ชมนะคะ เผื่อที่ใครอยากจะไปดู รูปทรงบ้านมันคล้ายๆกัน เพราะว่าเราก็ have no idea เหมือนกันว่าเราจะทำบ้านรูปทรงอะไรให้มันดูแปลกใหม่ดี แล้วก็จำได้ว่าไอ้บ้านด้านซ้ายนั้นน่ะ หลังจากที่ทำเป็นบ้านหลังนั้นใช่ไหมก็แทบจะไม่ได้ทำบ้านหลังไหนที่เป็นรูปทรงคล้ายๆอย่างนั้นอีกเลยนะคะ ก็เลยเอามาทำเป็นบ้านหลังนี้เนาะก็จะเป็นบ้านที่มีความ boxy แล้วก็เป็นบ้านที่ไม่ได้อยู่ตรงกลาง เป็นบ้านแบบค่อนข้างแนวยาวหนึ่ง มันจะเป็นบ้านที่มีสวนอยู่ทางด้านข้างบ้านนะคะ ไม่ใช่ด้านหน้าหรือว่าด้านหลังบ้านเนาะ ก็จะเป็นประมาณนั้น แต่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยสร้างขึ้นเพราะว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาค Décor to the Max Kit ใช่ไหมที่เพิ่งออกมาใหม่ ล่าสุดเลยใครที่ยังไม่ได้ไปดูพวกรีวิวของ Build and Buy Items อะไรอย่างเงี้ย คุณผู้ชมก็สามารถไปดูได้นะคะ ถ้าไม่ลืมก็จะลิงก์เอาไว้ให้ใน description box ข้างล่างเหมือนเดิมเนาะ แต่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยก็เป็นบ้านที่ค่อนข้าง out of my comfort zone มากๆเลย เป็นบ้านที่แบบว่าออกมาจาก comfort zone ของตัวเอง คือคุณผู้ชมส่วนใหญ่ ถ้าเกิดว่าดูกันมาเยอะก็น่าจะรู้ว่าเราอะชอบสร้างบ้านที่ค่อนข้างมีความมินิมอลในแง่ที่ว่าใช้ color scheme สีเดิมๆค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วเราก็จะมีการ cooperate สีที่อยู่ในบ้านเนี่ย ส่วนใหญ่อะไม่เกินน่าจะประมาณ สอง สีเลย คือถ้าเกิดว่ามีสีขาวแล้วจะมีสีน้ำตาลก็จะใช้ขาวน้ำตาล ขาวเขียว อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะไม่ได้เป็นบ้านที่สีสัน colorful แบบห้องหนึ่งเขียว ห้องหนึ่งแดง ห้องหนึ่งดำ คือเราไม่ค่อยทำบ้านในลักษณะนั้นสักเท่าไหร่อะเนาะ แต่ว่าทีนี้พอภาค Décor to the Max Kit ออกมาเนี่ย มันเป็นภาคที่ค่อนข้างมีการแต่งบ้าน แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ในสไตล์ที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่อลังการดาวล้านดวงที่สุดเลย มันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งที่ทำให้เราอยากที่จะสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมาเป็นบ้านที่ข้างนอกดูเข้มๆนะคะ แต่ว่าข้างในก็คือสดใสฟรุ้งฟริ้งฟูลี่ฟูล่ามากที่สุด คือคุณผู้ชมเดี๋ยวก็จะได้เห็นแล้วล่ะว่าความฟูลี่ฟูล่ามันเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้เรากำลังวุ่นวายกับการทำ exterior ของบ้านอยู่เนาะ มีการใช้เครื่องมือนะคะ แพลตฟอร์มเอามาทำเป็นบันไดต่างๆ เป็นแบบคล้ายๆ stepping stone นะคะ เป็นลำดับชั้น เพื่อขึ้นไปทางหน้าบ้าน ซึ่งหน้าบ้านของบ้านหลังนี้ก็ไม่ได้อยู่ทางด้านหน้านะคะ อยู่ทางด้านข้าง ก็จะคล้ายๆกับบ้านหลังข้างๆเลยที่เราบอกไปเมื่อตะกี้นี้ อันนี้บ้านหลังนี้เราก็ไม่ได้ไปหา inspiration มาจากไหนนะ ในแง่ที่ว่าไม่ได้เอาแบบว่า shell มาจาก Pinterest หรือว่าอะไรต่างๆ คือถ้าเกิดว่าหลังไหนที่เราเอา shell มาจาก Pinterest หรือว่า Google อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะบอกคุณผู้ชมเนาะ แต่ว่าบ้านหลังนี้ก็คือ พยายามทำอะไรแปลกใหม่เนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วบ้านใน Pinterest มันจะเป็นคล้ายๆกับ floor plan ที่เหมือนๆกันอะไรเงี้ย เราจะไม่ค่อยได้เห็น floor plan ที่แปลกใหม่ แต่ว่าเราอยากให้บ้านหลังนี้มีความ floor plan ที่แปลกใหม่ มีอะไรใหม่ๆนะคะ ให้มันเหมือนกับคิดใหม่ เราก็เลยทำการ make up floor plan อันนี้ขึ้นมาเอง ซึ่งเดินเข้ามาในห้องแรกเนี่ย คุณก็จะเจอเป็นห้องนั่งเล่นเนาะ แล้วก็เป็นแบบคล้ายๆกับพื้นที่ foyer นิดนึง เป็นพื้นที่ที่เวลาทุกคนเดินเข้ามาในบ้านก็จะได้ประสบพบเจอกับสิ่งนี้ มี fireplace ด้วยนะคะ ซึ่ง fireplace แล้วก็ไอตัว couch นะคะ หรือว่าโซฟาที่อยู่ในห้องเนี่ยก็จะเป็นโซฟาแล้วก็ fireplace จากภาค Décor to the Max Kit ทั้งนั้นเลยเนาะ เอาจริงๆแล้วเฟอร์นิเจอร์ของภาคนี้ค่อนข้างใช้ยากมากๆเลย ด้วยความที่มันมีสีสันที่แบบว่าค่อนข้างตัดกันมากเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยลวดลายมันก็จะเยอะเป็นพิเศษ คือมันจะไม่ได้มีความเรียบๆมินิมอลอะไรอย่างเงี้ย เออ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  คือไม่ คือตัดออกไปเลย แต่ว่า มันก็เป็นอะไรที่ดูยุ่งแล้วก็เยอะแล้วก็วุ่นวายดีนะคะ เราก็เลยเอามาใช้ในบ้านหลังนี้ได้ละมั้ง คือเราอะพยายามทำให้บ้านหลังนี้มันดูธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา เราคิดเอาไว้ว่าคนที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้อาจจะเป็นดีไซเนอร์อะไรสักอย่างเขาอาจจะชอบ มีความชื่นชอบสี ของตนอยู่แล้วนะคะ เขาก็เลยมีการ incorporate สีเยอะมากในบ้านหลังนี้ ห้องนั่งกินข้าว ห้องนั่งเล่นจะเป็นโทนหนึ่ง ห้องนอนก็อีกโทนหนึ่ง ห้องทำงานก็อีกโทนหนึ่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าด้วยความที่บ้านหลังนี้ไม่ได้เป็นหลังที่ใหญ่มาก คือมันตั้งอยู่ในล็อตสามสิบคูณยี่สิบ ชื่ออยู่ทางด้านซ้ายมือด้านบนเลยนะคะ ชื่อ Civic Cliff เนาะ ก็เป็นล็อตที่อยู่ในเมือง Newcrest เนี่ยแหละ มันก็ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วความที่ <laughs> บันไดต่างๆ ทางเดินต่างๆของบ้านก็คือลอกไปครึ่งบ้านแล้ว มันก็เลยทำให้บ้านใหญ่มากไม่ได้ แต่ในหัวเราก็คือเราอยากได้บ้านหลังเล็กที่มีความ Modern Luxury ขึ้นมานิดนึง ซึ่งมันเป็นสไตล์ของแพ็คนี้เลย คุณผู้ชมจะเห็นว่า เฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ถึงแม้ว่าบางลายมันจะดูแบบค่อนข้าง traditional มากเลย มีความแบบลายเยอะเหมือน traditional แต่เราก็ยังมองว่าในส่วนนี้มันยังเป็นความ modern luxury ได้อยู่เนาะ เอาจริงๆบางสวอตของภาคนี้ก็เป็น modern luxury ได้ดีเลย อย่างเช่น สีขาวทองอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราเห็นได้จากภาค Get Famous อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ในสไตล์นั้นอยู่ เราก็ว่ามันก็ได้อยู่ modern luxury อ่ะ คุณผู้ชมก็แล้วแต่ใครที่จะเอาไปแต่งกันนะนะคะ แต่ว่าบ้านหลังนี้ตามที่เราบอกไปเลยว่าเราอยากให้มันมีความสีสัน colorful นะคะ แล้วเราก็จำได้ว่าเอ้ยมันมีนกยูงอยู่นี่หว่า นกยูงอันนี้คือที่สุดมากคือไม่ไม่รู้จะได้ใช้ในบ้านหลังไหนอีกแล้วนะคะ ก็เลยต้องเอามาใช้ในบ้านหลังนี้เอาไว้ก่อนเนาะ แต่ทางด้านซ้ายนั่นก็เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ที่มีความสีชมพูแล้วก็สีม่วง เราคิดว่าภาคนี้มันเข้าได้ดีกับภาค City Living แล้วก็ภาค Get Famous มากเลย ถ้าเกิดว่าใครมีภาค City Living เนี่ยคุณก็จะรู้ว่ามันมีเฟอร์นิเจอร์บางเซตที่มันค่อนข้างมีลวดลายเยอะมีสีสันฉูดฉาด อย่างเช่นผ้าม่านอันนั้นอะผ้าม่านอันนั้นก็มาจากภาค City Living เนาะมันเป็นสวัสสีที่แบบชมพูแบบโอ้โห hot pink มาก คือชมพูยันโลกหน้า ชมพูแบบตะโกน ชมพูแบบดังมากนะคะ แล้วก็เลยเอามาใช้แล้วเราก็รู้สึกว่าเออ มันก็เข้ากันดีนะ ในแง่ที่ว่ามันเป็นห้องสีโทนม่วงชมพู แล้วพอมีผ้าม่านที่เป็นแบบ hot pink อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้ทุกอย่างดู pop up ขึ้นมาดูไม่ได้เป็นแบบสี monotone monochrome เราค่อนข้างชอบการที่มันมีชมพู ชมพูอ่อน ชมพูออกม่วง ชมพูเข้มแบบ hot pink อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้ไม่ไม่ได้เป็นชมพูแบบโทนเดียวซะทีเดียวกันไปหมดอย่างนั้น มันก็จะดูจืดเกินไปใช่ไหมล่ะ แต่ว่าตรงนี้เราก็ทำในส่วนของพื้นที่ทางเดินตรงทางเข้าบ้านอยู่นะคะ ตอนแรกก็กำลังสับสนวุ่นวายอยู่ว่าจะทำอะไรกับมันดี ด้วยความที่บันไดของบ้านเรามันเป็นบันไดแบบที่ไม่มีแบบไม่มีกำแพงอะ่ะ เป็นบันไดแบบที่เราสามารถมองเห็นข้างล่างของบันไดได้อะเนาะ ก็เลยค่อนข้างยากนิดนึง ตอนแรกว่าจะใส่เป็นพื้นที่นั่งเล่นเล็กๆเข้าไปนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ใส่ก็เลยทำการปิดผนังตรงนั้นไปเนาะ แล้วก็เหมือนจะใส่เป็นอ่า bookshelf bookshelf เดี๋ยวเราจะย้ายมาอยู่ตรงข้างหน้าห้อง dining เนาะ แล้วก็เอาไอตัว hallway table ไปใส่ที่เดิมแทน แล้วเหมือนว่าเราจะไม่ได้ใส่กระจกด้วยนะคุณผู้ชม เพราะว่าจริงๆ บ้านหลังนี้กระจกก็คือเยอะมาก แต่ก็นั่นแหละคือเป็นบ้านที่สีสัน colorful มากๆเลย เราคิดว่าสีหลักจริงๆ แล้วอาจจะไม่ใช่สีชมพูเลยด้วยซ้ำ คุณผู้ชมเราค่อนข้างมองแปลกนิดนึง เรามองว่าสีชมพูอาจจะไม่ใช่สีหลักด้วยความที่สีหลักของบ้านอะที่เราเห็นเยอะที่สุดเลยนะคือสีเหลือง ด้วยความที่ wallpaper เป็นสีเหลืองใช่ไหม bookshelf ก็เป็นสีเหลือง แล้วก็มี trim ที่เป็นสีชมพู แล้วก็แบบว่าอะไหล่ที่ถ้าเกิดว่าเป็นโลหะในบ้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีเหลืองหมดเลย เหลืองแบบเหลืองทองอะไรเงี้ย แล้วก็เลยมองว่า majority ของบ้านหลังเนี้ยไม่ใช่สีชมพูหรือว่าสีม่วง แต่ว่าเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วสีชมพูกับสีม่วงอะมาเป็นแค่แบบ accent color ที่ทำให้บ้านดู pop up ขึ้นมา ดูแบบดูมีสีสันเท่านั้นเอง ในห้องครัว wallpaper ก็ใช้สีเหลืองเหมือนกัน แล้วตอนแรกเราทำห้องครัวเป็นแบบนี้เนาะ เป็นแบบห้องครัวแล้วก็มี dining space แต่เรารู้สึกว่าไม่ บ้านหลังนี้มันเป็นบ้านสไตล์ modern luxury นิดหนึ่งอะเนาะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นบ้านหลังเล็ก แต่มันก็คือเป็นบ้าน modern luxury แล้วส่วนใหญ่อะเขาก็จะชอบมีห้อง dining แยกกับห้อง kitchen เราก็เลยต้องทำการแบ่งห้อง ออกอะนะคะ ก็ทำการแบ่งห้องกินข้าวออกจากห้องครัวให้มันเรียบร้อย ให้มันแบบเอ้ย มีพื้นที่แบบเป็นกิจจลักษณะนะ แล้วเราก็เลือกเก้าอี้อยู่นานมาก คือมันไม่ค่อยมีเก้าอี้ตัวไหนที่สี match กันเลย คือเราก็ไม่ได้อยากให้สี match ขนาดนั้น แต่ในแง่ที่ว่าสไตล์มันไม่ค่อยโอเคอะสุดท้ายเราก็เลยเปลี่ยนมาใช้เก้าอี้ตัวนี้นะคะ จากภาค Paranormal Stuff Pack เนาะ ก็เป็นชมพูแบบอ่อนใจอ่อนๆนิดนึง ซึ่งมันก็เข้ากับอย่างอื่นๆในบ้านได้อยู่นะ ไอ้สีชมพูเนี้ยคุณผู้ชมมันไปทายซิน มันไปเข้ากับไอตัวพรมที่อยู่ในห้องนั่งเล่นได้ดีมาก มันจะมีชมพูที่แบบค่อนข้างพาสเทล ชมพูอ่อนๆ ชมพูแบบแกล้งๆ ชมพูแบบไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งมันเข้ากันได้สวยมากเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกดีมากเลยที่ได้ทำการแยกห้องกินข้าวกับห้องครัวออกจากกัน ห้องครัวของบ้านหลังนี้ก็จะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ พอพื้นที่มันปิดแล้วมันก็ทำให้พื้นที่ดูเล็กลงแต่ ซึ่งเราก็โอเคนะ เพราะว่ามันเป็นห้องครัวที่ฟังก์ชันได้ตามปกติ มีทั้งเตาทำอาหารนะคะ มี dishwasher มี stove มี อ่า sink มีถังขยะอะไรเรียบร้อย มีเครื่องกันเหตุอาเพศภัยด้วยนะคะ เผื่อว่าคุณทำอาหารในบ้านหลังนี้แล้วมันจะไม่เอานะ <laughs> อะไรเงี้ยก็เลยเอออย่าลืมนะ เครื่องกันเหตุอาเพศภัย นั่นแหละ แต่เราก็มาวุ่นวายนะคะ กับการเลือกพรมในห้องนั่งกินข้าวต่อ พรมในห้องนั่งกินข้าวเป็นอะไรที่ค่อนข้างเลือกยากมาก แต่เราก็ลืมไปว่าเออมันมีพรมอันนึงจากภาค Dream Home Decorator นะคะ ซึ่งเราไม่ค่อยได้ใช้เป็นพรมที่สีสัน colorful อันนั้นแหละเราก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ คือส่วนใหญ่เราไม่ค่อยแต่งบ้านสีสันขนาดนี้ไง เราก็เลยเอ้ยมันมีอยู่นะ แล้วเราก็เลยเอามาใช้นะคะในห้อง dining room ตรงนี้ ซึ่งบอกเลยว่าน่ารักมาก แล้วก็รู้สึกดีมาก ชอบมาก ถูกใจมาก โดยรวมแล้วบ้านหลังนี้เป็นการออกจาก comfort zone ที่ดีมากนะคะ เป็นการได้ลองอะไรใหม่ๆ มันก็ทำให้ไอเดียสร้างสรรค์ได้เกิดขึ้น แต่ประเด็นก็คืออะไรเอ่ย คุณผู้ชมรู้ไหมกว่าจะได้บ้านหลังนี้ pinny sim ก็คือทุบบ้านไปแล้วสามหลัง <laughs> คือเราอะด้วยความที่ไม่ค่อยใช้สีสันที่มันเยอะขนาดนี้ เราก็ไม่รู้ว่าเราควรจะทำยังไงดีกับบ้านหลังนี้ ตอนแรกเราก็คิดว่าเออ จะทำบ้านสไตล์แบบ traditional คือเป็นบ้านทรงแบบบ้านอเมริกัน suburban ธรรมดาทั่วไปที่เราชอบทำอะเนาะ แต่พอทีเนี้ย พอเริ่มตกแต่งภายในแล้วคือมันไม่ได้เลยหลังแรกก็ต้องทุบไปจ้ะ แล้วคือหลังที่สองมาพยายามทำแบบคล้ายๆกับบ้านทรงทรงนิวออร์ลีนหน่อยอะแต่ก็ยังไม่ได้อีก คุณผู้ชมก็เลยมาจบที่บ้านหลังนี้ที่ shelf ด้านนอกเป็นในสไตล์ modern ใช่ไหม แล้วข้างในก็เป็น modern luxury แล้วก็ว่าเออมันก็โอเคนะ คือจริงๆตั้งแต่หลังแรกแล้วอะในมุมมองบางมุมมองอะมันก็มองว่ามันก็ได้ แต่ส่วนตัวแล้วว่ามันไม่ได้ <laughs> ก็เลยต้องทุบทิ้ง นั่นแหละก็เป็นบ้านสามหลังที่ทุบทิ้งไปก่อนแล้ว ก่อนที่จะมาเป็นบ้านหลังนี้คือผ่าน process อันยาวนานมากนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้เราเริ่มย้ายขึ้นมาทำบนชั้นสองของบ้านแล้ว ห้อง ห้องนอนมีอยู่ห้องหนึ่ง ตอนแรกตั้งใจว่าจะทำสองห้องนอนนะคะ เพราะว่าบ้านมันก็ก็ไม่ได้ใหญ่แต่ก็ไม่ได้เล็กขนาดที่จะแบบเออนอนได้แค่คนเดียว อะไรอย่างเงี้ย นอนได้แค่ห้องเดียว เราก็เลยคิดว่าอาจที่จะทำเป็นสองห้องนอนเนาะ แต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ได้ คนที่ชอบสีเยอะขนาดนี้มันควรอยู่คนเดียว <laughs> ในแง่นั้น เราก็เลยบอกว่าเออถ้าเขาแต่งบ้านได้เยอะได้รุงรังขนาดนี้เขาก็อาจจะแบบแต่งบ้านทั้งบ้านของเขาเป็นบ้านของเขาแล้วเขาก็อยู่คนเดียวอะไรเงี้ย แล้วคือจุดเปลี่ยนก็คือเราอะจะทำการใส่ office space อยู่ในห้องนอนใช่ไหมแต่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยบ้านมันหลังใหญ่ แล้วมันก็เวอร์ขนาดนี้คุณผู้ชม คือจะให้ office space มาอยู่ในห้องนอนอะคือไม่ได้ไง เราก็เลยต้องทำการแยก office space ไปอยู่อีกห้องหนึ่ง ซึ่ง it's supposed to be another bedroom <laughs> ว่าควรจะเป็นอีกห้องนอนหนึ่ง แต่ว่าไม่ดิฉันก็ทำการเปลี่ยนมันเป็นห้องนั่งทำงานไปเลย แล้วก็คิดว่าเจ้าของบ้านหลังนี้ตามที่เราบอกไปตอนแรกอาจจะเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาถึงได้มีสีสันฉูดฉาด อันนี้ไม่ไม่ได้เป็นการเหมารวมว่าดีไซเนอร์ทุกคนอาจจะชอบสีสันฉูดฉาดนะ แต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นแบบหนึ่งใน character ของเขาก็เป็นได้เนาะ เราก็เลยเดี๋ยวจะทำการย้าย ในส่วนของพื้นที่ Office Space นะคะ ไปที่อีกห้องหนึ่งซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้าม เราก็มองว่ามันก็เป็นพื้นที่ที่เหมาะดีนะคะ กับการทำ Office Space ก็ทำให้ห้องนอนได้มีพื้นที่ในการทำกิจกรรมอย่างอื่นได้เพิ่มขึ้นนะเนาะ อีกจุดหนึ่งเลยที่เราตัดสินใจว่าโอเคบ้านหลังนี้ควรจะเป็นบ้านของแฟชั่นดีไซเนอร์เพราะว่าเราอยากที่จะใช้ไอตัวราวแขวนเสื้อผ้า อันนั้นน่าจะมาจากภาค Moschino Stuff Pack มั้งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ปลายเตียง อันนั้นแหละคือมันค่อนข้างน่ารัก แล้วเราก็เคยใช้แต่ว่าก็ไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้นน่ะเนาะด้วยความที่บ้านส่วนใหญ่ที่เราแต่งเนี่ยไม่ค่อยมาในสไตล์แบบนี้สักเท่าไหร่แบบไม่ใช่บ้านของคนทำสตูดิโอถ่ายภาพไม่ใช่บ้านของแฟชั่นดีไซเนอร์อะไรเงี้ยเราก็เลยเปลี่ยนเออไม่ได้ใช้นี้เท่าไหร่ แต่ก็พอมาได้ใช้เราก็รู้สึกมันค่อนข้าง refreshing ดีนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราลืมไปว่าเออมันมีโคมไฟที่เราอยากได้คุณผู้ชมเราซื้อภาคนี้เพราะเราอยากได้โคมไฟโคมไฟนี้คือมันเวอร์มาก มันเวอร์ที่สุด <laughs> เป็นโคมไฟที่ใหญ่และใหม่และเวอร์ เราก็แบบ เออ ซื้อมาเพราะนี้ทำไมไม่ใช้งง ก็เลยเอามาใช้นะคะ แล้วก็มีการ กลับลงไปที่ชั้นล่างเพื่อเอาโคมไฟสิ่งนั้นไปสอดแทรกในพื้นที่ต่างๆ แล้วก็ห้องออฟฟิศอันนี้เรารู้สึกว่า โอเค คุณเจ้าของบ้านเขาอาจจะอยากได้ area ต่างๆ ที่มีสีไม่เหมือนกัน ห้องนี้เราก็เลยใช้ สีที่เป็นสีคล้ายๆสี teal ไหมอะเราไม่แน่ใจว่าสีนี้เขาเรียกว่าสีอะไร มันจะเป็นสี น้ำเงินเขียวๆฟ้าๆนิดนึงอ่ะ อาจจะเป็น teal ที่ค่อนข้างอ่อน นั่นแหละ แต่ว่ามันเข้ากันได้ดีกับโซฟาจากภาค Paranormal Stuff Pack มาก โซฟาที่อยู่ทางด้านหน้าหน้าต่างอันนั้นคือโซฟาจากภาค Paranormal Stuff Pack เนาะ ซึ่งน่ารักมาก คือมันเข้ากันได้ดีมาก สีผ้าตัว cushion บนโซฟาเหมือนสีวอลเปเปอร์เลย อันนั้นคือแปลกใจที่สุด แล้วเราก็ใช้พรมอันนี้จากภาค City Living แต่ที่จริงแล้วบ้านหลังนี้ไม่ค่อยได้มีกิจกรรมอะไรเยอะ เราก็เลยใส่ Art Easel เข้าไปนะคะ อาจจะเป็นกิจกรรมที่ดีอีกอย่างหนึ่งสำหรับคุณเจ้าของบ้าน ถ้าเกิดว่าคุณโหลดบ้านหลังนี้ไปเล่นก็เป็นได้อะนะคะ เรารู้สึกว่า ห้องทำงานมันควรจะเป็นพื้นที่ที่มองแล้วค่อนข้างสบายตา แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ทั้งบ้านทั้งหลังสีแบบมาใน color scheme เดียวกัน เราก็ว่ามันก็เยอะไปหน่อยเนาะ เราก็เลยเออทำการ break down นิดนึงอะนะคะทำให้ห้องออฟฟิศเนี่ยมีความแตกต่างจากห้องอื่นนิดนึง เพื่อเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศอะไรอย่างนี้ ซึ่งมันก็ออกมาน่ารักมากเลยนะ แต่ส่วนใหญ่ majority ก็ยังเป็นสีเหลืองอยู่นะคะ อาจจะมีสี teal แทรกขึ้นมาบ้างเนาะ แต่ก็เป็น color scheme ที่ดูดี เป็นการเอาสีมา combination กันได้อย่างโอเคเลย เราคิดว่าคุณผู้ชมชอบห้องไหนที่สุดในบ้านหลังนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันมาได้เนาะ ส่วนตัวแล้วเราค่อนข้างชอบห้องนั่งเล่นเพราะว่ามันเวอร์มากเลยอะ แต่ก็นั่นแหละ พอเรานึกขึ้นได้ว่าเราย้ายของจากห้องนอนไปไว้ห้องออฟฟิศแล้วใช่ไหม แล้วก็เหลือพื้นที่ปลายเตียงเอาไว้อยู่นะคะ เราก็เลยใส่พื้นที่ entertainment เล็กๆนะคะ เป็นทีวีที่ปลายเตียง เป็นพื้นที่สำหรับการพักผ่อนหย่อนก้นที่แท้จริง คุณก็สามารถนั่งที่ออตโตมันปลายเตียง แล้วก็นั่งดูทีวีได้ คือดีที่สุด แล้วเราก็ทำห้องนอนห้องนี้ให้มันมี en suite bathroom ด้วยนะคะ เป็นห้องน้ำแบบที่อยู่ในตัวห้องนอนเลย คือมันก็จะสะดวกสบายต่อการใช้งานของซิมคุณเนี่ยแหละ แบบไม่ต้องเดินไปไกล ชั้นล่างก็มีห้องน้ำ ชั้นบนก็มีห้องน้ำ เป็นการอำนวยความสะดวก gameplay ให้กับครอบครัวที่คุณจะย้ายเข้ามาอยู่ได้ดีมาก ก็เป็นห้องน้ำที่ไม่ไม่ค่อยมีอะไรมาก layout ก็เหมือนเดิมเหมือนห้องน้ำที่เราชอบชอบทำอะเนาะ ก็มี sink มี toilet แล้วก็มี shower tub combo แต่ว่าตรงนี้เรากำลังมาป้วนเปี้ยนวุ่นวายกับทางเข้าบ้านที่เป็นแบบระเบียงอยู่เนาะ เราก็อยากใส่กิจกรรมเพิ่มเติมนะคะ ก็เลยใส่เป็น chess table เข้าไปอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับกิจกรรมของทุกคนก็เป็นได้ chess table ใช่ไหมพอใส่ครั้งหนึ่งแล้วก็หยุดใส่ไม่ได้เลย มันเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ โอเคไหมคุณผู้ชม chess table เป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ เพราะว่าอาชีพส่วนใหญ่ก็ค่อนข้าง require logic skill มันอยู่เหมือนกันเนาะ ถ้ามีก็ดี แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณแบบไม่ไม่ได้อยากมีห้องทำงานเป็นกิจลักษณะขนาดนั้นน่ะคุณผู้ชม คุณก็ไปเปลี่ยนห้องออฟฟิศเป็นอีกห้องนอนหนึ่งก็ย่อมได้เนาะ มันก็ทำได้ไม่ยากเพราะว่า layout ห้องมันก็มาเหมาะกับการทำเป็นห้องนอนอยู่แล้ว อาจจะเป็นห้องนอนของเด็กเนาะ เผื่อคุณอยากทำให้บ้านหลังนี้คล้ายๆกับว่าเป็นบ้าน family นิดนึง แต่ว่าตรงนี้เราออกมาวุ่นวายกับสวนด้านนอกบ้านแล้วค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นความวุ่นวายหนึ่งร้อยล้านแปดอย่าง ตรงนี้ตรงที่เกิดเหตุตรงนี้เลย เรากำลังวุ่นวายกับ half wall แล้วก็ fence นิดนึงอะเนาะ คือเราอะอยากทำคล้ายๆกับเป็น อ่ากระถางต้นไม้ล้อมรอบเอาไว้ แต่ว่ามันก็ทำค่อนข้างยากนิดนึงอะเนาะ เพราะว่ามันเป็นการเชื่อมต่อกันระหว่าง Foundation กับ Platform ซึ่งเกมไม่อนุญาตให้ทำสิ่งนั้นก็เลย เออ นั่นแหละ ปวดหัวนิดนึง แต่ก็ผ่านมันมาได้นะคะ ก็เป็นการใช้ half wall ผสมกับ fence นะคะ มันถึงออกมาเป็นในลักษณะหน้าตาแบบนั้นเนาะ ก็ค่อนข้างใช้ tips and trick ค่อนข้างเยอะ มันจะต้องแบบหลอกเกมว่า เอ้ย ไม่มีกำแพง แต่ก็มีกำแพงอะไรเงี้ย โดยรวมแล้วก็คือวุ่นวาย แต่ก็นั่นแหละ เราทำการ <laughs> เก็บ detail นั่นนอกบ้านอยู่ ให้มันดูมีความใส่ใจต่อรายละเอียดนะคะ ด้วยการเอาเสาจากภาค Get Together มาใส่ แล้วก็มีการ ปลูกดอกไม้ตรงกระถาง ด้านหน้าหน้าต่าง คล้ายๆกับว่าเป็น flower box อะไรเงี้ยซึ่งจริงคือไม่ใช่จ้ะ ฉันเอาดอกไม้มาปลูกเอง แต่ก็รู้สึกว่ามันประหลาดอะคุณผู้ชม ก็เลยเปลี่ยนไปใช้ hedges แทนนะคะ พอใช้ hedges แล้วก็เออ ดีขึ้นเยอะเลย ไม่น่าหาทำเอาต้นไม้ เอาดอกไม้อะไรใดๆไปใส่เลย ด้วยความที่บ้านหลังนี้มันเป็นบ้านในสไตล์ที่ค่อนข้างโมเดิร์นมากเลยอะเนาะ ในส่วนของ exterior แล้วเราเอาดอกไม้หลากสีไปใส่มันก็เลยดูแปลกนิดนึง แต่ว่าตรงนี้เป็นพื้นที่น้ำพุหน้าบ้าน คือบ้านส่วนใหญ่ที่เราสร้างไม่ค่อยจะมีพื้นที่น้ำพุหน้าบ้านสักเท่าไหร่ เพราะว่ามัน มันไม่จำเป็นนะคุณผู้ชม <laughs> คือมันก็สวยดี แต่ว่าเราชอบใช้น้ำพุสำเร็จรูปมากกว่า แต่ว่าบ้านหลังนี้นะคะ เราก็ได้ทำการสร้างบ่อน้ำพุขึ้นมาเอง ซึ่งบอกเลยว่าปวดหัวมาก เพราะว่ามันมองไม่เห็นนะว่าน้ำพุมันเป็นยังไงอะ ตอนที่เราอยู่ในโหมดสร้าง เราต้องเข้าไปอยู่ในโหมดเล่นก่อนเราถึงจะเห็นว่า เออ น้ำพุมันเป็นยังไง แต่นี่ก็ไม่ได้มีโอกาสเหมือนกันนะคะ ได้เข้าไปดูในโหมดเล่นว่าหน้าตามันเป็นยังไง <laughs> ก็ขอให้เป็นเซอร์ไพรส์ของคุณผู้ชม นั่นแหละ แต่ว่าตรงนี้เราก็อยากมีพื้นที่ dining area เล็กๆนะคะ ทางด้านหน้าบ้าน เอาไว้สำหรับมานั่งทานอาหารด้านนอกอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าบ้านหลังนี้รู้สึกเหมือนจะไม่ได้ใส่ grill area ไปมั้ง ไม่ได้ใส่พื้นที่บาร์บีคิว แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากได้พื้นที่บาร์บีคิวก็ไปใส่เพิ่มเอาได้ มัน มันมีพื้นที่เหลือพอให้คุณใส่บาร์บีคิว area ได้แหละ คือบ้านหลังนี้พื้นที่ exterior ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มี อีกหลายที่ที่คุณสามารถใส่กิจกรรมเข้าไปได้เนาะ โดยที่มันแบบไม่ได้รู้สึกแปลกอะไร แต่ว่าตอนนี้เราก็ทำการตกแต่งประดับสวนอีกแล้วจ้ะ คือสวนบ้านหลังนี้อาจจะไม่ได้ดูใหญ่ดูเยอะมาก แต่ว่าเป็นสวนที่ค่อนข้างมีระเบียบนะคะ ไม่ได้มีต้นไม้ใหญ่ยืนต้นเยอะอะไรขนาดนั้น ส่วนใหญ่เราจะใช้ไอ้ตัวต้นไม้อันนี้ที่เป็นต้นไม้ทรงสูง ซึ่งเราชอบใช้ในบ้านสไตล์โมเดิร์นค่อนข้างเยอะ มันเป็นต้นไม้ที่สูงและดูสวยและดูได้รับการตัดแต่งมาเป็นอย่างดีเหมาะกับบ้านในสไตล์ Modern Contemporary อะไรอย่างงี้มากเลย เพราะว่ามันมันไม่ใช่ต้นไม้แบบใหญ่ๆที่ดูอยู่มานานอะไรเงี้ยแล้วก็เลยว่าเออมันก็โอเคดีนะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังวุ่นวายกับการค้น debug items นะคะแล้วก็หาต้นไม้มาแปะไว้หน้าบ้าน คือด้านซ้ายของบ้านมันค่อนข้างโล่งแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะใส่อะไรดีนะคะ เราก็เลยพยายามหาต้นไม้ที่จะฟิตกับพื้นที่ตรงนั้น เราก็เอามาใส่ก็ได้เป็นไอ้สองต้นนี้มา แล้วก็เป็นสวนหย่อมหน้าบ้านเล็กๆนะคะ แล้วก็ไม่ลืมที่จะใส่ mailbox เข้าไปที่บ้าน แล้วเหมือนเราลืมใส่ถังขยะด้านนอกบ้านแน่ๆเลยคุณผู้ชม ทั้งๆที่ใจอ่ะ กดเข้ามาหา mailbox <laughs> ด้านนอกบ้านแล้ว แต่ใจก็ลืมเหมือนกัน ใจก็ลืมว่าเอ้ย ถังขยะนอกบ้านอยู่ไหนก็คือไม่ใส่จ้าคุณผู้ชมมันมีพื้นที่อยู่ไปใส่เอาเองเด้อโอเคไหมนั่นแหละ แต่ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากโหลดบ้านหลังนี้เนี่ยก็ไปโหลดได้ในแกลเลอรี่ของเราเนาะแล้วก็มีแกลเลอรี่ ไอ ดี ทิ้งไว้ให้ใน description box ข้างล่างเหมือนเดิม ตอนนี้ก็จะเป็นการตกแต่งนะคะ น้ำพุแล้วก็ทางเดินต่างๆในบ้านให้ส่องสว่างนะคะ ยิ่งกว่าอนาคตของใครรวมกันหลายๆคน ก็เป็นทางเดินที่สว่างมาก เพราะว่าใช้ไฟแบบสปอต <laughs> แล้วก็วางไว้เยอะมาก แล้วก็ใส่กิจกรรมทางน้ำเพิ่มเติมนะคะ ได้ได้แก่ตัว เขาเรียกว่าอะไรอะที่พักผ่อนหย่อนใจลอยน้ำได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีการเก็บรายละเอียดนะคะ landscape ด้วยการทา terrain paint ให้มันดูสมจริงมากยิ่งขึ้น แล้วก็เสร็จแล้วบ้านหลังนี้เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เนาะ จะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรากันนะคะ สำหรับยังไงวันนี้ลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะ บ๊ายบาย